สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ channel ตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์นะครับพิเศษนะครับที่ใครหลายคนมักจะมีปัญหากันนะครับก็คือคนที่งบน้อยๆเนี่ยนะครับเราจะกล้ามล้านได้หรือเปล่านะครับก็คือคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยจริงๆเราจะเป็นที่จะต้องมีเงินเยอะๆหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะต้องแบบโอ้โหเปลืองตังค์มากเลยหรือเปล่านะครับวันนี้ต้นจะมาทำให้ดูนะครับว่าในการที่เราจะสร้างหุ่นที่ดีจริงๆเนี่ย budget จริงๆเราสามารถที่จะควบคุมนะครับมันได้นั่นเองนะครับก็รับรองนะครับว่าคลิปนี้นะจะตอบโจทย์แน่นอนสำหรับใครที่เอ่อเป็นเด็กมหาลัยนะครับหรือว่าคนที่ไม่ได้มีทรัพย์เยอะนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องดูมากๆครับเพราะว่ากว่าต้นจะขนของออกจากโต๊ะได้ทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับก็มามาดูกันนิดหนึ่งนะครับก็สารอาหารแรกนะครับที่สำคัญนะครับมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการเข้ามาสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยก็คือโปรตีนนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเป็นสารอาหารที่ cost แพงที่สุดอ่ะก็คือในบรรดาสารอาหารคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันเนี่ย อันที่เป็นโปรตีนเนี่ยจะมีราคาแพงที่สุดนะครับถ้าทุกคนสังเกตกันเวลาไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านสะดวกซื้อก็แล้วแต่นะครับต้นก็ทำ list ไว้ให้แล้วนะว่าเวลาที่เราไปดูนะพวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยเราควรที่จะเลือกอย่างไรนะครับและแต่ละประเภทเนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่นั่นเองครับ
สำหรับหมวดหมู่โปรตีนนะครับต้นนะครับเทียบราคามาให้แล้วสำหรับเนื้อสัตว์นะครับที่มีโปรตีน สามสิบ กรัมนะครับเทียบกันนะครับราคานะครับซึ่งราคาจะอ้างอิงจาก Makro แล้วก็ Big C โดยเฉลี่ยนั่นเองนะครับซึ่งอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ราคาถูกมากๆนะครับแล้วก็ควรมีติดตู้เย็นไว้นะครับก็คืออกไก่ติดหนังนั่นเองนะครับก็ราคาเนี่ยถูกมากๆนะครับต่อเนื้อนะครับที่ได้โปรตีน สามสิบ กรัมเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ แปดจุดสองห้า บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนอันดับสองนะครับจะเป็นปลากระป๋องนะครับอันนี้เป็นขึ้นชื่อเลยนะครับกับความถูกนั่นเองนะครับเพราะว่าอยู่ที่ราวๆยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็ได้โปรตีน สามสิบ กรัมนั่นเองนะครับส่วนอันดับสามจะเป็นสันนอกหมูนะครับก็เป็นส่วนที่ไขมันเนี่ยน้อยนะครับสำหรับเนื้อหมูนั่นเองนะครับราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทนะครับนิดๆนะครับต่อโปรตีน สามสิบ กรัมนั่นเองนะครับส่วนอันดับสี่นะครับจะตกเป็นของเวย์โปรตีนนะครับก็อันนี้แล้วแต่ยี่ห้อนะครับจริงๆแล้วแต่เนี้ยต้นอ้างอิงจากของ MyProtein นะครับซึ่งถ้าเข้าไปกดก็สามารถใช้โค้ดนะครับลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะตกอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทนะครับแล้วก็ได้โปรตีน สามสิบ กรัมนั่นเองครับ ต่อไปนะครับต้นได้ทำการเทียบไว้แล้วนะครับว่าถ้าเรากินนะครับอาหารนะครับต่อหนึ่งเดือนนะครับโดยสมมุติให้เราเนี่ยกินโปรตีนวันละหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับต่อวันเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าราคาถูกที่สุดเนี่ยก็จะตกอยู่ที่อกไก่นั่นเองนะครับซึ่งราคาเนี่ยจะถูกมากๆนะครับทั้งเดือนเนี่ยตกอยู่เจ็ดร้อยกว่าบาทเองนะครับแล้วก็อันดับสองนะครับก็จะไล่เลี่ยกันไปนะครับเป็นปลากระป๋องนะครับสันนอกนะครับหมูนะครับแล้วก็เวย์โปรตีนนะครับตามลำดับนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะกินอกไก่ได้หนึ่งเดือนเต็มๆนะเพราะมันจะน่าเบื่อนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเฉลี่ยนะครับราคาระหว่างอกไก่นะครับแล้วก็สินค้านะครับเนื้อสัตว์อื่นๆนั่นเองเพื่อป้องกันอาการเบื่อนะครับของร่างกายแล้วก็ตัวเราเองนั่นเองครับ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันไปนะครับก็ cost แต่ละอย่างเนี่ยจะนะครับค่อนข้างที่จะต่างกันชัดเจนนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าในหนึ่งอาทิตย์นี้เราจะกินนะครับเป็นโปรตีนนั่นก็คือเนื้อสัตว์อะไรบ้างนั่นเองนะครับก็เลือกตามความเหมาะสมแล้วก็ budget ของเราที่มีนั่นเองนะครับก็มาดูกันครับว่าต้นเนี่ยซื้ออะไรมาบ้างนะครับตัวอย่างโปรตีนนะครับที่ต้นชอบที่จะซื้อบ่อยๆนะครับนั่นเองนะครับก็คือมีอย่างแรกขาดไม่ได้นะครับแล้วก็ ถูกที่สุดนะครับอย่างที่บอกกันไปก็คืออกไก่นั่นเองนะครับก็เป็นแหล่งโปรตีนสูงนะครับไขมันต่ำแล้วก็ราคาถูกมากๆนะครับก็เนี่ยเป็น choice ที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยไม่ไม่เอาง่ายๆไม่มีอาทิตย์ไหนที่ต้นไม่ซื้อนะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับซึ่งเนื้อหมูก็เออเป็นเนื้อแดงนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีซินนะครับแล้วก็มีแร่ธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ควรที่จะกินนะสำหรับใครที่สร้างกล้ามเนื้อนะครับไม่ควรที่จะกินอกไก่อย่างเดียวนะครับอันนี้ก็จะมีราคาที่สูงขึ้นมานะครับพอประมาณเลยนะประมาณสองเท่ากว่าๆเลยนะครับของเนื้อไก่ครับอกไก่นั่นเองนะครับซึ่งหมูต้นก็จะชอบเลือกเป็นพวกสันในนะครับหรือว่าสันนอกหมูนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งแฟตก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับดูเนื้อที่มันเป็นเนื้อแดงเยอะๆนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นทูน่านะครับทูน่ากระป๋องนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่ามันราคาอาจจะไม่ได้แพงเวอร์นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าดีนะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ดีเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาไปทำพวกเมนูอะไรเงี้ยได้ง่ายเพราะว่ามันเป็นแบบว่ามันเป็นพร้อมกินอ่ะเออเราสามารถที่จะเปิดนะครับแล้วก็ไปทำแซนด์วิชกินก็ได้นะครับหรือว่าไปทำยำทูน่าอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะอันเนี้ยก็โปรตีนสูงนะครับ ตัวเลือกที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับอุ้ย ต่อไปไข่ไก่นะครับไข่ไก่เนี่ย ได้โปรตีนก็จริงนะครับแต่สิ่งที่เราจะได้มาด้วยก็คือ fat นั่นเองนะครับซึ่งโปรตีนนะครับในไข่เนี่ยมันก็จะตกประมาณฟองละเจ็ดกรัมนะครับแล้วก็เราจะได้ fat มาประมาณห้า สี่ถึงห้ากรัมนะครับต่อหนึ่งฟองนั่นเองนะครับแล้วก็ราคาถ้าเทียบกับพวกอกไก่หรือว่าอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้นะเพราะว่ามันก็เอาไปทำอาหารได้แบบทำให้อาหารเรามันน่ากินขึ้นนั่นเองนะครับแล้วอันนี้จะเป็นอันหลังๆที่ต้นซื้อมาแล้วก็ชอบเอามากินนะครับก็คือ โรซ่านะครับปลากระป๋องนั่นเองนะครับซึ่งปลากระป๋องราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับถูกมากๆแล้วก็สามารถที่จะเอามาทำอาหารได้รวดเร็วเร็วนะครับแล้วก็โปรตีนสูงแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับก็เมนู ที่ต้นจะทำบ่อยๆก็คือพวกข้าวผัดปลากระป๋องอะไรเงี้ยอันนี้ดีนะครับตอบโจทย์นะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นอะไรที่ ต้นเพิ่งมากินนะหลังๆเพราะว่าต้นเป็นคนที่ แพ้นมวัวนะครับแต่ว่าก็ไปเจอเวย์ที่มันไม่ได้ทำจากนมวัวหรือว่านมหรือถั่วเหลืองนะครับก็อันนี้มันจะทำมาจากข้าวนะครับก็จริงๆแล้วเวย์เนี่ยเป็นอะไรที่ได้โปรตีนสูงและราคาถูกนะค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับก็อันนี้ต้นใช้เป็น brown rice โปรตีนนะครับของ MyProtein นะครับก็ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้นะครับต้นจะแนบลิงก์ไว้นะครับใช้โค้ด TON นะครับต้นนะครับก็จะได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกออเดอร์เลยนะครับเป็นของจากต่างประเทศแต่ว่าจะไม่เสียภาษีเนาะก็คือของเดินทางมาถึงไทยแล้วก็สามารถที่จะกินได้เลยนะครับข้อดีก็คือมันสะดวกนะครับสามารถที่จะทำได้ไวแล้วก็กินได้ง่ายนะครับแต่ ข้อเสียก็คือเวลาต้นกินแล้วต้นไม่ค่อยอยู่ท้องเท่าไหร่นะครับแต่ข้อดีก็คือมันสามารถทำได้รวดเร็วแล้วก็ทำอาหารได้หลากหลายนั่นเองนะครับสำหรับโปรตีนนะครับพวกเวย์โปรตีนนั่นเองซึ่งอันเนี้ยที่ทุกคนสังเกต มันจะหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้นจะสั่งมาใหม่นะครับก็ใครสนใจนะ ไปสั่งซื้อได้นะครับที่ของ MyProtein นั่นเองนะครับก็ไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับสำหรับ กลุ่มอาหารประเภทที่สองก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะจะเป็นหมวดหมู่คาร์โบไฮเดรตนะครับซึ่งก็เป็นแหล่งพลังงานสำคัญนะครับในการที่เราจะไป workout แล้วก็ออกกำลังกายนั่นเองนะครับซึ่ง ที่ต้นนะครับมาเขาเรียกว่า มาทำให้ดูนะครับก็วันนี้ต้นซื้ออะไรมาบ้างนะครับก็จะมี ขนมปังนะครับ มันนะครับแล้วก็ข้าวโอ๊ตและก็ ข้าวสวยนั่นเองนะอันนี้ต้นใช้ไปพอประมาณแล้วนะครับก็ในนี้ทั้งหมดนะครับถ้าเป็นราคาถูกที่สุดเนี่ยแน่นอนนะว่าจะเป็นข้าวขาวนั่นเองนะครับข้าวขาวเนี่ยเป็นอะไรที่ดีนะครับที่สุดนะครับถ้าเทียบในบรรดาคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดนะครับในเรื่องของราคานะก็ถ้าใครที่งบน้อยเนี่ยต้นก็จะแนะนำเป็นข้าวขาวเพราะว่าคนไทยเราก็จะกินข้าวนะครับเป็นหลักแล้วก็กับข้าวมันก็จะทำได้หลากหลายนะครับมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนระดับต่อมานะครับถ้าเราอยากจะครีเอทีฟเมนูอะไรเงี้ยพวกขนมปังอะไรเงี้ยก็ดีนะครับแต่ราคาก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะก็โอเคนะครับแล้วก็สามารถที่จะกินกับพวกแซนด์วิชกับเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยทำก็โอเคเหมือนกันสำหรับขนมปังนะครับก็ถ้าเลือกแบบโฮลวีตได้ก็จะดีนะครับมากๆหรือว่าจะเป็นขาวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับจะเป็นมันนะครับ ซึ่งมันเนี่ยเป็นอะไรที่ต้นชอบกินมากๆนะครับก็คือมันหวานนั่นเองนะครับถ้าใครที่เอาเนื้อสัตว์ไก่หรืออะไรเงี้ยกินกับข้าวเบื่อก็เอามาทำเป็นสเต็กนะครับแล้วก็กินกับพวกมันอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับดีมากๆแล้วก็อร่อยมากๆนะครับแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงสำหรับมันหวานนะครับก็ อาจจะไม่ค่อยดีสำหรับคนที่ budget น้อยๆนะครับหรือว่า budget ต่ำๆนั่นเองนะครับต่อไปนะครับจะเป็นโอ๊ตนะครับ instant oat นั่นเองนะครับโอ๊ตเนี่ยก็คือเป็นข้าวโอ๊ตสามารถเลือกได้หลายแบบหลายยี่ห้อนะครับและราคามันจะเออไม่ได้แพงมากแล้วกันนะครับซึ่งเมนูที่ต้นทำบ่อยๆในการใช้โอ๊ตมาทำเนี่ยก็คือพวกแพนเค้กหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อป้องกันเวลาที่เราเบื่ออาหารอะไรเงี้ยซึ่งการเอาโอ๊ตนะครับผสมกับกล้วยแล้วก็ทำกับแพนเค้กอะไรเงี้ยก็เป็นอีกตัวเลือกที่ทำให้อาหารเราน่ารับประทานมากขึ้นนะครับแล้วก็แก้เบื่อแก้เซ็งได้นะครับอันนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับราคาไม่แพงนะครับไปหาซื้อกันนะครับสำหรับคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่งบน้อยก็อาจจะเลือกเป็นข้าวสวยนะครับอย่างที่ต้นบอกไปนะครับก็ ลอง balance กันดูนะครับก็เดี๋ยวไปต่อกันที่หมวดหมู่ผักนะครับผลไม้นั่นเองนะครับ สำหรับผลไม้นะครับแล้วก็ผักนั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่จำเป็นที่จะต้องกินนะครับเพื่อประทังชีวิตนะครับก็ผักนะครับบอกเลยว่าถูกนะครับมากๆสำหรับใครที่ budget ไม่มีอันนี้ไม่ต้องกังวลนะไม่ใช่ข้ออ้างเลยนะครับอย่าง กะเพราอันเนี้ย เป็นอะไรที่พื้นฐานแล้วก็ basic มากๆซึ่งกะเพราเนี่ยมันตกประมาณสิบกว่าบาทนะครับถุงหนึ่งเนี่ย ซึ่งจริงๆมันทำได้ประมาณสองมื้อนะครับสองมื้อประมาณสองมื้อถ้าใครชอบกินใบกะเพราเยอะๆนะครับเนี่ยสิบเก้าบาทตกมื้อละแปดบาทนะครับสำหรับกะเพราแล้วก็พวกผักอื่นๆมันไม่ได้แพงเลยนะกะหล่ำเงี้ยสิบกว่าบาทนะครับ หัวหนึ่งก็ทำได้แบบสองมื้อนะครับแล้วก็อ่ะอันที่แพงที่แพงขึ้นมาหน่อยนะก็จะเป็นพวกบรอกโคลีนะครับบรอกโคลีในนี้เลจะราคาสูงนิดนึงนะครับก็ ตัวเลือกนะเป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับก็ซื้อให้หลากหลายนะครับแล้วก็อาจจะปนกับพวกของที่มันราคาถูกอะไรเงี้ยเยอะหน่อยนะครับแล้วก็สลับมาเป็นบรอกโคลีบ้างนะครับสักหัวถึงสองหัวนะเพื่อให้ร่างกายเราไม่เบื่อนั่นเองนะครับพวกผักกินได้ไม่อั้นเลยนะครับแล้วก็กินได้เยอะยิ่งดีนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นผลไม้นะครับขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวกกล้วยนะครับก็เป็นแหล่งพลังงานที่ดีซึ่งกล้วยมันก็จะมีคาร์โบไฮเดรตอยู่นะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับก็ ถ้าไปซื้อยิ่งถ้าใครอยู่แบบตามตลาดผักอะไรเงี้ยกล้วยหวีหนึ่งจะถูกมากๆต้องเคยไปซื้อประมาณหวีละยี่สามสิบบาทอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยซื้อตามเอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย ราคามันจะตกประมาณลูกละ เจ็ดถึงแปด บาทนะครับ แล้วก็แอปเปิลนะครับแอปเปิลก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นผลไม้ที่น้ำตาลไม่ได้สูงมากนะครับเงาเงาสะท้อนใหญ่เลย เป็นผลไม้ที่น้ำตาลไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็ราคาถ้าเป็นซื้อที่เป็นถุงในแมคโครเงี้ยสักสิบลูกอะไรเงี้ยมันจะตกเก้าสิบเก้าบาทลูกแล้วแบบเก้าบาทนะครับก็ถูกนะครับอันนี้ต้องก็ซื้อมาไม่แพงนะประมาณสามสิบเก้าครับสามสิบเก้าบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ตกประมาณลูกละเก้าบาทสิบบาทนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสับปะรดนะครับหนึ่งหัวก็ สามสิบนะครับประมาณสามสิบกว่าบาทนะครับก็กินได้หลายรอบนะอันเนี้ย <laughs> ไม่คงไม่มีใครบ้ากินวันมื้อเดียวคือลูกหนึ่งเลยนะ ก็แบ่งกินได้ สองถึงสาม ครั้งนะครับก็ตกประมาณ มื้อละสิบบาทนะครับก็นี่นะครับบอกแล้วนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นปันเพราะว่าแม้จะเป็นพวกผักหรือผลไม้อะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเลือกผลไม้ที่มันราคาค่อนข้างที่จะไม่สูงมากนะครับก็ถ้ายกตัวอย่างอื่นๆก็จะมีพวกฝรั่งอะไรเงี้ยเออก็ไม่ได้แพงมากนะครับก็ถ้าผลไม้ไปซื้อตามตลาดผักอะไรเงี้ยต้นรับรองได้เลยว่ายังไงก็มีตังซื้ออยู่แล้วนะต่อไปนะครับจะเป็นกลุ่มแฟตนะครับก็คือไขมันนั่นเองนะครับก็ใครหลายคนมักจะเข้าใจผิดนะครับว่าตัดแฟตออกทั้งหมดเป็นเรื่องที่ดีนะครับจริงๆไม่ดีนะครับบางคนทำกับข้าวทำแต่น้ำเปล่านะครับตลอดนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าไม่ดีนะครับกับร่างกายในระยะยาวนั่นเองนะครับก็แฟตจริงๆแหล่งพลังงานมันจะไม่ได้เยอะนะก็คือใครหลายคนจะชอบกินกันก็คือพวกถั่วนะครับอะไรพวกนี้นะครับซึ่งราคาบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับกับไขมันที่ได้นะครับซึ่งอันนี้ไขมันมันสิบแปดกรัมนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าราคาสามสิบห้าบาทนะครับโอ้โหอันนี้เทียบเท่าอย่างกับโปรตีนเลยนะอืมแต่มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นแหล่งไขมันที่มีโปรตีนนะครับอันนี้มันดีตรงนี้นะครับแต่ว่าราคาจะค่อนข้างสูงนะครับสำหรับใครที่ budget น้อยนะครับต้นก็จะแนะนำเป็น น้ำมันพืชเนี่ยแหละครับ <laughs> ก็น้ำมันพืชเนี่ยจะเป็นอะไรที่เราจะเอาไปใช้ในการทำ กับข้าว ในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็แฟตเนี่ยมันได้มาง่ายมากๆนะครับก็หนึ่งช้อนโต๊ะได้ไขมันสิบสี่กรัมนะครับแล้วก็ขวดเนี่ยมันราคาไม่กี่บาทนะครับแล้วก็ ถ้าใครที่ budget น้อยต้นก็แนะนำให้ทำกับข้าวแล้วก็ใส่นะครับใส่น้ำมันพืชนี่แหละนะครับลงไปนะครับเพื่อให้ได้ปริมาณไขมันที่เราต้องการในแต่ละวันนะครับแล้วก็ไม่เปลืองงบประมาณด้วยนะอืมอันนี้แนะนำนะครับมากๆนะครับก็น้ำมันก็มีหลายแบบอาจจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้นะครับน้ำมันรำข้าวนะครับก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้นพวกน้ำมันมะกอกอะไรพวกนี้เพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะแพงนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ได้ต่างกันนะครับการกินน้ำมันมะกอกหรือว่ากินน้ำมันที่มันแบบน้ำมันดีนะครับแล้วเราจะผอมนะครับไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่ปริมาณการกินตลอดทั้งวันทั้งหมดของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น กลุ่มแฟตนะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับที่ต้นจะมาบอกนั่นเองนะครับก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเลือกอาหารสำหรับคนที่งบน้อยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีกำลังทรัพย์แล้วกันนะครับแต่ว่าเราอยากที่จะสร้างหุ่นที่ดีนะครับในระยะยาวนะครับต้องทำไงนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์กันนะครับก็อย่าเพิ่งปิดคลิปไปเพราะว่าเดี๋ยวปิดท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวต้นจะทำอาหาร low budget นะครับก็คือเมนูอาหารที่เราใช้เขาเรียกว่าใช้ตังค์น้อยแล้วกันนะครับก็เป็นเมนูที่ใช้ตังค์น้อยมากๆแต่ว่าได้โปรตีนที่คุ้มค่านั่นเองนะครับรอติดตามที่ท้ายคลิปนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนเวลาที่ต้นอัพคลิปใหม่ๆนะครับคอนเทนต์ต่างๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับแต่ว่าไม่รู้จะออกกำลังกายอย่างไรนะครับจัดตารางอย่างไรกินอาหารแบบไหนนะครับสามารถสมัครเข้ามาได้ที่ TLLK Intermediate Membership นะครับราคาหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะครับทุกคนจะได้ดูคลิปการออกกำลังกายที่ต้นทำขึ้นมาพิเศษนะครับก็เล่นตามเลเวลเลยเลเวลหนึ่งเลเวล หนึ่งจุดห้า เลเวลสองนะครับสามารถเปิดนะครับแล้วก็ทำตามไปยาวๆเป็นปีๆกันได้เลยนะครับแล้วก็ แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันสำหรับ low budget นะครับ low cost เมนูเพื่อให้ทุกคนเอาไปทำตามก็หวังว่าจะหมดข้ออ้างกันนะครับสำหรับใครที่บอกว่างบน้อยนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะสร้างหุ่นที่ดีได้นั่นเองครับ เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ